นี่นะคะ เก็บเสร็จแล้ว แปลงเล็กๆ เรียบเลย อันนี้จะมาให้ดูลำต้นนะคะว่า เนื้อเขาจะเป็นประมาณนี้ เนี่ยค่ะ สีเขียวอ่อนใสๆแบบนี้ พอเวลาปอกเปลือกแล้วก็ หั่นฝานนำไปผัดได้ แช่ตู้เย็นแล้วก็เอามาขูดทำเป็น กิมจิก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ฤดูร้อน จะเล็กหน่อย ถ้าฤดูหนาวก็ลำต้นจะอวบใหญ่ แต่ก็ไม่เป็นไร พอได้อยู่ นะคะ อันนี้เก็บหมดเลย ส่วนใบที่เราไม่ใช้นะคะ เห็นไหม ใบที่ไม่ใช้ก็ทำปุ๋ยต่อหมัก เป็นกองปุ๋ย ก็เดี๋ยวจะเอาปุ๋ย ขี้วัวมา เทตรงนี้ แล้วก็ทับกันเป็นชั้นๆนะคะ แล้วก็หมักประมาณอีก สัก2เดือน ส่วนแปลงที่เราเก็บแล้วเนี่ย ประมาณนี้ แปลงที่เก็บแล้วก็ พักไว้ตากแดด ก็คือเราจะคาดดิน แล้วก็พักแปลงทิ้งไว้ก่อน แล้วค่อยนำอย่างอื่น มาปลูกต่อนะคะ มีเพื่อนๆถามมาว่า สลัดต้นหรือวอซุนเนี่ย ใช้ดินแบบไหน ก็คือการปลูกเนี่ย ก็คือจะใช้ดินร่วน เราปรุงดินให้ร่วนนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยหมัก ปกติเลย คือถ้าเป็นดินร่วนเนี่ย พอเวลาเราเก็บอะแทบจะไม่ต้องใช้จอบ หรือเสียมหรือใดๆแซะ ก็คือเราดึงขึ้นมา ง่ายๆเลย นะคะ อายุการเก็บก็จะอยู่ที่ ประมาณ 50-55 วันเราก็จะได้ ลำต้นประมาณนี้ แต่เนี่ยที่เห็นว่าเล็กก็คือมันเป็นฤดูร้อน จริงๆเราปลูกอันนี้คือนอกฤดูกาล ถ้าฤดูกาลจริงๆของเขาเนี่ยจะเป็น ฤดูหนาวจะเหมาะสมที่สุดนะคะ เพราะว่า ลำต้นเขาจะใหญ่กว่า เนื้อจะเยอะกว่า แต่อันนี้คือทดลองตั้งแต่เดือน ประมาณน่าจะเป็นประมาณ ก่อนหน้านี้1เดือน เพราะเดือนนี้มันเข้าเมษาแล้ว จะได้ทดสอบว่า เข้าช่วงร้อนแล้วเราจะได้ลำต้นประมาณไหน ก็คือมันจะได้ลำต้นประมาณนี้นะคะ หรือดูง่ายๆก็คือพอเวลาตอนเราปลูกเนี่ย ต้นก็คือจะเตี้ยเหมือนสลัดเลย แต่พอเขาเริ่มขยับสูงขึ้นมาเนี่ย แล้วจะมีลำต้นแบบนี้ ก็คือจะเก็บได้แล้ว จะเก็บมาทานได้ นะคะ อันนี้เราก็พักแปลงไว้ก่อน แล้วค่อยๆบำรุงต่อ แล้วก็ลงปลูกอันอื่นถัดไป อันที่เห็นนี้ก็จะมีอันนู้นเป็น เคล ไดโนเสาร์นะคะ ก็ปลูกไปพร้อมกับหญ้าไปเลย <laughs> เพราะตอนนี้ หญ้าขึ้นเยอะแล้ว แล้วก็จะมีอันนู้นฟักทอง บัตเตอร์นัท อันนี้ปลูกแบบธรรมชาติไปเลยนะคะ เป็น แปลงอินทรีย์ที่บำรุงด้วยปุ๋ยหมัก ที่หมักเองนะคะ อันนี้ ไกลๆนู้นก็จะเป็นแครอท เดี๋ยวค่อยมาเก็บกันอีกทีหนึ่ง อันนี้เอาไปทำ ประกอบอาหารก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย